สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวมอสพาพี่น้อง มาเบิ่งงัวของบ่าวมอสอีกแล้วเด้อครับ ครับ น้องกาแฟเฮานะครับ ครับ งัว นี่อีนานา อันนี้ลูกแม่แบงค์นะครับนี่ นอนกินเฟียงเลยพี่น้อง ครับ แม่แบงค์เฮาครับ ตัวนี้สิจ่อยกว่าหมู่ครับ คนละพันธุ์ นี่แม่บีเฮาก็ได้ทับแล้วนะครับพี่น้อง นี่มาโซนเด้อ นะครับ นานาของเฮานะครับ ครับพี่น้อง น้องกาแฟเฮานะครับ เนี่ยหนังเขานะครับพี่น้อง บั้นท้ายนะครับ นี่ แดงดีบั้นท้ายพี่น้อง ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวมอสนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง